ในมุมพ่อครับเราก็เป็นช่วงเวอร์ชั่นที่มันเป็นเวอร์ชั่นที่เราต้องสู้ต้องลุยทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาดูงานตัวเองดูคลิปตัวเองอ่ะพ่อเห็นตัวเองแบบเฮ้ยลุยสวนลุยอะไรพ่อ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ค่อนข้าง relax แล้วเนาะกับเรื่องของสวน
อืม อืม
แล้วย้อนกลับไปในช่วงนั้นคือป้ารวมๆแล้วนี่เป็น100 ไร่นะ
เออ
ทำไปได้ไงวะคือการมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขาเนี่ยมันเป็นความฝันตั้งนานแล้วของบั้นปลายชีวิตที่ก็เคยเล่าแล้วเล่าอีกว่าเราก็มีที่ที่จันทบุรีอยู่แล้วในก่อนที่จะมา จบที่คุณแอน <laughs> ไม่เรามองว่ามันเป็นที่ที่จะมา
นี่
relax แล้วแบบว่าใช้ชีวิตแบบ slow life
เออ
แบบในแบบที่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นธุรกิจได้นะคิดว่ามีผลไม้อะไรมาแล้วก็คงเป็นอะไรที่แจกจ่ายญาติพี่น้องแบ่งปันเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
แต่สุดท้ายพอเรามามีครอบครัวจริงๆแล้วอยู่ดีด้วยดวงมันพามาให้เป็นแบบ เป็นเขยจันท์ไปแล้วอ่ะ
เออ
อยู่ดีมันก็ได้ทำเว้ยมันได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไปมองไว้ปลายบั้นปลายชีวิตเราวางไว้อีก 50-60 ปีนะกว่าที่เราจะได้ทำแบบนั้นแต่ว่าสุดท้ายเราดึงตรงนั้นเนี่ยเอา
เป็นฉากแรกเลยฉากนี้เป็นฉากสุดท้ายอ่านึกออกไหม
เป็นฉากแรกเลย ใช่มันเป็นฉากแรกของการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์อ่ะ
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าทำกันมาได้นะคือแบบ
เออก็จริง
ก็ต้องขอบคุณแบบน้าๆพี่น้อง
พูดถึง
ทุกคนลุงเอ็ก
พูดถึงพ่อ
ยาย